นี่พี่นิวอยู่ไหนเนี่ย หาตั้งนานพี่นิวทำอะไรอยู่
เอ้า นี่เลยนะ
อืม
ฉันกำลังเล่น iPad อยู่แล้วก็ทางโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูของเรา มีแอปพลิเคชันสำหรับการซื้อขายสินค้าด้วย
อุ้ยจริงเหรอไม่ต้องมาแบบหน้าร้านเลยใช่ไหมคะ
จริงแก ไม่ต้องมาเลยนี่เลยค่ะ นี่ทางโกดังสัตว์เลี้ยงของเรามีแอปพลิเคชันสำหรับการซื้อขายสินค้าด้วยนั่นก็คือ
อื
เอ็มซู Pet Care นั่นเองดูเห็นไหม
ม
หน้าแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้มีสินค้าหลากหลายหมวดหมู่เลยนี่เธอดูมีหมวดหมู่ให้เลือกด้วยมันจะเป็นกรงสำหรับสัตว์เลี้ยงอุปกรณ์ของกินเล่นของเล่นมีครบหมดเลยเห็นไหมว่าปังมากแกแล้วทีนี้เขายังจัดส่งอะไรให้ด้วยนะเห็นปะเห็นไหมมี
โอ้ ปังมาก โหแบบใช้แค่นิ้วจิ้มจิ้มจิ้มเราก็ได้ของเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนี่ดูเห็นไหมเขาลงโปรโมชั่นประจำเดือนให้ด้วยแกมีอะไร
อืม นี่พี่นิวเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะ
อืม อืม
ก็เรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยค่ะ
อืมยังไง
เดี๋ยวจะพาพี่นิวแล้วก็คุณลูกค้านะคะไปดูว่าเดือนนี้ของเรามีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้าง ไปค่ะไปกันเลยพี่นิวอย่ารอช้า
ไปไป โอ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 
<laughs>
ตัวแรกเป็นอาหารน้องแมวใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออเนี่ยเขามีเห็นไหมโปรโมชั่นในแอปพลิเคชันโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูค่ะเขาจะบอกโปรโมชั่นประจำเดือนเลยเห็นไหมเห็นไหม
อืมใช่ค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมหกสี่ก็จะมีเลยว่าโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะอ่ะหน้าร้านเลยค่ะน้องดา
ค่ะหน้าร้านนะคะตัวแรกค่ะก็เป็นอาหารแบบกระสอบพี่นิวขนาด
ใช่อ่า
หกจุดแปด กิโลกรัมนะคะก็แถมฟรีด้วยนะคะพี่นิวก็คือหนุ่มแพะสมาร์ทฮาร์ทหนึ่งกระป๋องค่ะขนาดสี่ร้อยกรัม
อืม โอ้โหแค่ตัวแรกัก็คือปังแล้วเนาะ
ป งๆเลยใช่แล้วค่ะ
อ่ะตัวต่อไปค่ะน้องระดา
ตัวต่อไปนะคะก็เป็นแบบซองพี่นิวของเบลรอตต้า
อืม อือหืออาหารเปียกใช่ไหมเออของน้องแมวโอเค
อืม ใช่ค่ะอาหารเปียกสำหรับน้องแมวใช่ค่ะแต่ว่าปกตินะคะเป็นโหลค่ะโหลละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะก็เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม ค่ะ โอ้โหโหลหนึ่งมีทั้งหมดกี่ซองอะคะ
ใช่ค่ะโหลหนึ่งก็ทั้งหมดสิบสองซองด้วยกันค่ะพี่นิวป
ว้าว อิ่มันะ
งๆเลยอิ่มเลย
อิ่มเลยของน้องแมวมีอีกไหมน้องอดา
มีค่ะพี่นิวเป็นสินค้าตัวใหม่ของทานเล่นสำหรับน้องแมวค่ะก็คือของอ่า
อืม อืม
Cat and Joy Crispy Bite นะคะรสใดก็ได้ค่ะราคาแนะนำนะคะสี่สิบบาทค่ะแต่ของใหม่เราลดให้สามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
อืม ด
อืมี อืมใช่ค่ะ
อ่ะเรามาดูของน้องหมากันบ้างดีกว่าเมื่อกี้น้องระดาพูดของน้องแมวไปแล้วเนาะแต่น้องแมวยังไม่หมดเนาะยังมีอีกใช่ไหมแต่มาของน้องหมากันก่อนนะคะของน้องหมานี้เลยค่ะอาหารเปียกสำหรับน้องหมานะคะยี่ห้อเจอไฮนะคะปกตินะคะซองละยี่สิบบาทซื้อสองซองในราคาสามสิบบาทเท่านั้นเองรสชาติใดก็ได้แบบฟินเวอร์
ค่ะ ใช่ค่ะ ฟินมาก
อ่ะตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นไส้กรอกสำหรับน้องหมานะคะยี่ห้อแมสซี่นะคะปกติแล้วนะคะหนึ่งอันเนี่ยราคายี่สิบบาทซื้อสองอันในราคาสามสิบบาทเท่านั้นเองราคาเหมือนกับเจอไฮเมื่อกี้เลยนะคะบอกเลยว่าจุกมากตัวไส้กรอกตัวนี้อร่อย
ค่ะ
คนไม่ได้กินแต่หมากินยังดูอร่อยเลยนะคะ
ใช่
อ่ามีอะไรอีกบ้างคะน้องณดา
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะนอกจากจะเป็นอาหารสำหรับน้องแมวแล้วก็น้องหมาแล้วเรายังมีทรายน้องแมวแบบลดราคาแบบจุๆเลยค่ะพี่นิว
ค่ะ อ่ะพาไปกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ ค่ะพี่นิวเราก็มาโซนทรายแมวกันเลยว่ามีโปรโมชั่นอะไรมั่งภายในเดือนนี้ใช่ไหมคะพี่นิว
อืม อืม ว่า
ค่ะ ก็เป็นของยี่ห้อคูลินแคทค่ะพี่นิวขนาด
อืม
สิบ ลิตรนะคะ แถมฟรีค่ะ ยาหยดสำหรับน้องแมวนะคะฟิโปไลแคทนะคะ หนึ่งหลอดด้วยกันค่ะ
อื้อหือปังเนาะ
อืมใช่ค่ะ
อ่ะตัวต่อไปค่ะน้องณดา
ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นของมีโอค่ะ ขนาด ห้า ลิตรนะคะสำหรับทรายน้องแมวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อ สอง ถุงนะคะ ยกเว้นกลิ่นโอเชียนนะคะ ก็จากปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ สองถุงจุๆหนึ่งร้อยหกสิบบาทด้วยกันเลย <laughs> ดียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
โห ดีละค่ะ ดีดี
นอกจาก ห้า ลิตรนะคะ เราก็ยังมี สิบ ลิตรด้วยนะคะสิบลิตร
อ่ะมีสิบลิตรอีก
ใช่ค่ะ
โหโปรทรายแมวเดือนนี้ดี่มากเลยนะ
ใช ค่ะใช่แล้วค่ะพี่นิว
อ่ะยังไงสิบลิตร
สิบลิตรนะคะ หนึ่งถุงค่ะ ยกเว้นกลิ่นโอเชียนเช่นกันนะคะ
อืม อืม
หนึ่งถุงนะคะ ก็จะลดจากปกตินะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ
โอ้โหดีมากนะคะน้องณดาโปรของน้องณดานี่ก็คือปังมากแล้วจริงๆแต่โปรสำหรับอุปกรณ์ของน้องสัตว์เลี้ยงในโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูเนี่ยบอกเลยว่าปังมากกว่าอีก
ดีมากๆปังมากค่ะ อืม ยังไม่หมดอีกเหรอคะพี่นิวโอ้ย
ยังไม่หมด ลด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่กระเป๋าของน้องสัตว์เลี้ยงค่ะ
นี่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งห้องน้ำ หรือแม้กระทั่งจานข้าวของน้องๆนะคะ ก็ลด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยแบบเวอร์วังมากนะคะ
แบบจุๆเลย
ถูกต้องถ้าเดือนนี้คุณลูกค้าไม่มาช็อปกับทางโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูของเราถือว่าพลาดใช่ไหมน้องดา
ใช่ค่ะ พลาดมาก
ใช่นะคะอ่าแล้วคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ สนใจสินค้านะคะ และโปรโมชั่นรวมไปถึงกิจกรรมดีๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ
โกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูค่ะ ตามลิงก์นี้เลยนะคะ
โอ้โห เลิศนะคะ นิวบอกเลยนะคะว่าโปรโมชั่นเดือนนี้คือดีดีจริงๆนะคะ
ค่ะ ดีจริงๆค่ะ
คุณลูกค้าคนไหนที่สนใจกิจกรรมสินค้าและโปรโมชั่นนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจที่น้องอดาบอกได้เลยนะคะ และในที่นี้นะคะ ทางโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูนะคะของเราก็ยังมีแอปพลิเคชันสำหรับการซื้อขายสินค้าด้วยเช่นกันนะคือแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ
เอ็มซู
ใช่ค่ะ
Pet Care นะคะ ก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้เลยนะคะ และในที่นี้ เอ็มซู ออนไลน์ของเราก็ยังมี Lazada แล้วก็ Shopee ด้วยเช่นกันนะคะ สามารถเลือกช็อปได้แล้ววันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาดีแน่นอนนะ
ใช่
วันนี้นะคะนิวกับน้องณดานะคะ
ค่ะ
ก็ขอลาคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ เดือนหน้านิวจะมีโปรโมชั่น แล้วก็สินค้าเด็ดๆมาแนะนำให้คุณลูกค้านะ แล้วก็ติดตามเราได้นะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย